สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L3218SP นั่นเองนะครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L 32 แรงนะครับเครื่องยนต์3สูบ32แรงม้านะครับ ระบบ8เกียร์หน้า8เกียร์ถอยนะครับ Synchro Shuttle นะครับ จดทะเบียนปี 64 นั่นเองเป็น 3218 SP นะครับปี 64 เติมน้ำมัน B20 ได้นะครับ คันนี้นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ บอกไว้ก่อนคันนี้เป็นรถงานไร่นะครับสีสันเดิมๆนะครับ ยางดี4เส้นนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ220กว่าชั่วโมง ไปดู224ชั่วโมงครับใช้งานน้อยครับ ด้านท้ายครับสีสันเดิมๆมีรอยขีดข่วนวางของนะครับเป็นตามปกติ คันนี้ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าคันล่างนะครับด้านหลังเป็น ผานพวนนะครับผานพวนเป็นผาน5นะครับผาน5ใบ22นิ้วนะครับด้านท้ายนะครับนี่เลย นะครับน็อต เดิมๆไม่มีขยับ ซีลล้อเดิมๆนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะครับ 375,000 บาทนี่ท่อนคลัตช์นะครับเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์สีสันเดิมๆรอยมาร์กอยู่ครบเลยนี่นะครับ ชั่วโมง200กว่านะครับชุดคาใบมีดก็ยังดีอยู่เลย นะครับ คาใบมีดนี่ถลอกนิดหน่อย นี่ตรงนี้มีรอยทะลุหน่อยนึงนะครับ 375,000นะครับคันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผ่าน5นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 0875223883 095 339 9988 นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึง เครื่องยนต์นิ่มๆอยู่แล้วครับคันนี้ ไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายนะครับสภาพสวยอยู่แล้วนะครับ 375,000นะครับ 375,000 บาทนะใบมีดด้านหน้าพร้อมผ่าน5นะครับใครอยากได้สาย2แรงนะครับไว้งานสวนนะครับ งานไร่งานสวนนะครับนี่เลยครับสาย2แรงสวยๆสดๆร้อนๆนะครับสภาพโดยรวม 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 0875223883 095 339 9988 ทั้ง3สาขาที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับข้างหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L4018 SP นั่นเองนะครับผมคันนี้เป็นตัว SP นะครับรถจดทะเบียนปี 64 นะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดด้านหน้าคานบนนะครับ SD 162นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับเป็นผานพวนตาช้างนะครับคันนี้สภาพเดิมๆนะครับลูกค้า สีสันเดิมๆชั่วโมงงานน้อยนะครับยางดีทั้งหมด4เส้นเลยนะครับชั่วโมงการทำงานครับคันนี้อยู่ที่ โห180ชั่วโมงครับ ใช้งานน้อยมากนะครับนี่ กล่องน้ำมันไฮดรอลิกยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังไม่ถึง400ชั่วโมงก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ใน50ชั่วโมงแรก ด้านท้ายนะครับนี่เป็นงานรถไล่นะครับผม ทุกจุดเดิมๆนะครับดุมล้อไม่มีการถอดเปลี่ยนนะครับ สนใจนะครับนี่ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับนี่ครับ4018 SP นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 480,000 บาทนะครับผม 480,000 บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับคันบนนะครับเหมาะกับงานไล่มันมากเลยนะฮะคานโค้งหรือใครจะเอาไปลงงานนาก็ได้นะครับจะเปลี่ยนจากผานพวนเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับนี่เลยเข้ามาทดลองขับมาต่อรองราคาได้ นะครับ สภาพสีสันนะครับเดิมๆทุกจุดนะครับ ใครที่ต้องการหา L4018 SP รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ศูนย์ คูโบต้าที่ตอนนี้ที่ยังขายเป็นรถใหม่อยู่เนาะ ก็ตอนนี้มือสองอยู่ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ก็มีนะครับสภาพนางฟ้ากันเลยทีเดียว 480,000 บาทนะครับใบมีดคันบนพร้อมผานพวนนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0875223883 0953399988 ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เปิดทำการทุกวันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ